ตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินล่าสุดที่ผมได้รับมานะครับในส่วนของการขุด Bitcoin ผ่านมือถือนะครับทั้ง Android หรือว่า iOS ก็สามารถขุดได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องขุดแบบไหนอย่างไรนะครับถึงเราจะได้รับเงินนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปขุด Bitcoin บนมือถือนะครับที่มีชื่อว่า CryptoTab นะครับสำหรับมือถือและก็คอมพิวเตอร์นะครับทางแอปเนี่ยของ CryptoTab นะครับก็ยังจ่ายเงินปกตินะครับไม่มีปัญหาในเรื่องของการจ่ายเงินนะครับ ผมได้รับเงินมาล่าสุดเลยนะครับก็คือรายการนี้นะครับล่าสุดเลยนะรายการบนสุดเลยนะครับตัวนี้เป็นประวัติการถอนเงินนะ ผมจะทำการอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันนะครับถ้าการจ่ายเงินยังปกตินะครับหรือว่ามีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เกี่ยวกับ CryptoTab นะครับ กระเป๋าที่ผมใช้ในการรับเงินนะครับในส่วนของ Bitcoin นะที่ผมรับมาล่าสุดก็คือผมใช้กระเป๋า บิทาซ่านะครับในการรับเงินนะครับ คุณจะใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการรับเงินจากแอปนี้นะครับผม Bitkub SatangPro Binance FaucetPay Coinbase บิทาซ่าใช้ได้ทุกกระเป๋านะครับซึ่งCryptoTab เนี่ยมันไม่ได้จำกัดกระเป๋าในการรับเงินนะครับคุณจะใช้กระเป๋าไหนก็ได้เลยนะครับที่สามารถเก็บเหรียญ Bitcoin ได้นั่นเองนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นอีเมลการแจ้งเตือนนะครับเมื่อมีการถอนเงินเข้า บิทาซ่านะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับเราได้อนุมัติรับเงินฝากของคุณแล้วนะครับผมได้ทำการถอนไปที่ประมาณ 9,869 ซาโตชิเนาะเข้าบิทาซ่านะครับ ตัวนี้ก็เป็นประวัตินะครับนี่ 9,869 ซาโตชินะครับก็จ่ายเงินจริงนะครับผมสำหรับการดาวน์โหลดแอปนะครับเพื่อนๆสามารถไปค้นหาที่ Google Play Store หรือว่า App Store ได้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมในส่วนของ CryptoTab นะครับในส่วนของ Google Play Store นะครับหรือว่า Android นะครับ ก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับผมแนะนำนะสำหรับใครที่จะเล่นในส่วนของ Android นะครับที่ไม่อยากเสียเงินซื้อแอปนะครับให้เราติดตั้งในส่วนของ CryptoTab Lite นะครับผม ก็คืออันนี้นะ CryptoTab Lite นะครับ วิธีการสมัครของ CryptoTab Lite เนี่ยผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนสมัครไว้แล้วอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับสามารถไปกดดูได้ในคลิปที่ 1 เกี่ยวกับการสอนสมัครตั้งแต่เริ่มจนจบเลยนะครับดูให้จบก็จะเข้าใจเนาะในส่วนของ Android นะครับถ้าเป็น iOS นะครับก็สามารถไปค้นหาได้นะครับสำหรับ CryptoTab นะผมแนะนำให้เราดาวน์โหลดแอปฟรีมาใช้งานก่อนนะครับถ้าเราไปซื้อCryptoTab Pro นะครับมันจะเสียเงินซื้อค่อนข้างเยอะนะครับกว่าเราจะขุดได้เงินกว่าจะคุ้มทุนในส่วนของการซื้อเนี่ยมันก็ไม่น่าจะคุ้มสำหรับคนที่เล่นครั้งแรกนะครับผมแนะนำให้เราดาวน์โหลด CryptoTab Lite นะครับผมอันนี้ก็ขุดได้เหมือนกันนะครับก็ทำเงินได้เหมือนกันนะครับผมถามว่า เราจะใช้ทุกเวอร์ชันเลยได้ไหมนะครับ Lite Pro นะครับแล้วก็มี Max เข้ามาเพิ่มเนาะ แล้วก็เวอร์ชันธรรมดานะครับถามว่ามันใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับแต่กำลังขุดก็เท่าเดิมนะครับผมไม่ได้เพิ่มนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำให้เราได้ขุดเร็วขึ้นนะครับถ้าเราใช้บัญชีเดียวกันนะครับผมอย่างเช่นเราดาวน์โหลดมา 1 2 3นะครับเราดาวน์โหลดมา3เวอร์ชันนะครับแต่เราสมัครเนี่ยเราใช้อีเมลเดียวกันนะครับมันก็จะเป็นบัญชีเดียวกันทั้ง3แอปเลยทั้ง3เวอร์ชันนะครับแต่กำลังขุดก็เท่าเดิมยอดที่เราขุดได้ก็เท่าเดิมนะครับไม่ได้เพิ่มนะถ้าเราจะดาวน์โหลดทั้ง3แอปมาใช้งานในเครื่องเดียวเนี่ยผมแนะนำนะครับให้เราสมัครคนละบัญชีหรือว่าคนละอีเมลนั่นเองในการสมัครเนาะ อย่างเช่นเราใช้เวอร์ชัน Lite นะครับLite อันนี้เป็นอันแอปหลักเลยแอปที่1ที่เราเล่นนะครับเราก็นำลิงก์นะครับผมไปแนะนำอีกแอปต่อไปนะครับผมแล้วก็สมัครบัญชีใหม่นะครับผมแค่นั้นเองนะครับผมก็จะช่วยให้เราเนี่ยได้ค่าเปอร์เซ็นต์จากการเชิญชวนหรือว่าแนะนำเพิ่มนั่นเองนะครับก็ให้เราไปติดตั้งแอปนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมหรือจะกดที่คอมเมนต์ก็ได้เนาะลิงก์ปักหมุดนะครับต่อไปนะครับไปดูกระเป๋าที่เราจะใช้ในการรับเงินนะสำหรับกระเป๋าเก็บบิตคอยน์ต่างๆนะครับหรือว่าสกุลเงินคริปโตนะครับอันนี้เป็นของผมที่ผมมีอยู่ในเครื่องนะครับแล้วก็ผมได้ทำคลิปลงไปในช่องแล้วนะครับว่ามีกระเป๋าไหนบ้างแล้วก็แต่ละกระเป๋าเนี่ยใช้งานอย่างไรนะครับลองเข้าไปดูใน YouTube ก็ได้เนาะมีคนสอนค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับกระเป๋านะครับคนที่ทำเงินคริปโตครั้งแรกเนี่ยควรที่จะมีกระเป๋า1เลยนะครับกระเป๋าที่สามารถซื้อหรือว่าขายเหรียญแล้วก็โอนเงินเข้าธนาคารไทยได้2ก็คือกระเป๋าหลักกระเป๋ารองนะครับที่สามารถเก็บเหรียญได้ทุกเหรียญนะครับแต่ไม่สามารถโอนเงินเข้าธนาคารไทยได้นะครับเราจะต้องมีกระเป๋าในการเก็บบิตคอยน์นะครับผมถามว่าใช้กระเป๋าไหนได้บ้างนะครับก็ใช้ได้ทุกกระเป๋าเนาะสำหรับ CryptoTab มันไม่ได้จำกัดกระเป๋าในการรับบิตคอยน์นะครับผมก็ไปสมัครทุกกระเป๋าเลยก็ได้แล้วแต่คุณนะครับผมก็สมัครฟรีนะใน YouTube มีสอนนะครับ ส่วนตัวผมจะใช้ Bitkub ค่อนข้างบ่อยนะเพราะว่ามันใช้ง่ายนะครับ แล้วก็ผมได้ทำการลองถอนเข้าไปในส่วนของ บิทาซซ่า นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะโอเคนะครับก็อยู่ในส่วนของกระเป๋า บิทาซซ่า เป็นที่เรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็เป็นยอด Bitcoin ที่ผมฝากเข้ามานะครับเป็นรายการแรกเลยที่ผมถอนเข้าในส่วนของ บิทาซซ่า นะครับ 9,869 ซาโตชิตรงตามยอดที่ผมได้รับนะครับผม ทำไมถึงถอนเข้า บิทาซซ่า นะครับ บิทาซซ่า เนี่ยมันมีในส่วนของเหรียญชิบะนะครับที่สามารถซื้อได้นะครับในส่วนของเหรียญชิบะเนาะผมก็เลยอยากจะถอนเงิน Bitcoin เข้ามาในบิทาซซ่า แล้วก็ขายเป็นเงินบาทแล้วก็จะเอาไปโอเคนะครับผมตัวนี้ก็เป็นยอดเงิน Bitcoin ที่ผมถอนเข้ามารายการล่าสุดเลยเนาะเป็นรายการเดียวที่ถอนเข้าบิทาซซ่านะครับ ทำไมถึงผมถอนเข้าบิทาซซ่านะครับในส่วนของกระเป๋าบิทาซซ่าเนี่ยมันมีในส่วนของเหรียญชิบะนะครับผมอยากจะถอนเหรียญอื่นๆเข้ามาแล้วก็ขายเป็นเงินบาทแล้วก็เอาเงินบาทตรงเนี้ยไปซื้อในส่วนของเหรียญชิบะเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตนะครับเพราะว่าราคาชิบะตอนนี้มันยังถูกอยู่นะครับอีก 2-3 ปีข้างหน้าราคาก็อาจจะขึ้นได้นะครับผมก็เลยอยากจะเก็บเหรียญชิบะเอาไว้นั่นเองนะครับผมไม่มีอะไรเลยนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานในแอปกันนะครับสำหรับของใครที่เข้าในส่วนของ CryptoTab แล้วนะครับ อยากจะกดกลับไปในส่วนของหน้าเมนูการขุดเนาะหลักการง่ายๆนะครับ สังเกตรูปไอคอนของแอปนะครับอยู่ด้านล่างซ้ายมือเนาะกดเข้าไปนะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับผมให้เรากดในกรอบสีดำนะครับ มันเขียนคำว่า Crypto Tab Dashboard นะครับ กดเข้าไปเลย มันก็จะเด้งกลับไปในส่วนของหน้าการขุดนะครับ ในส่วนของ Android แล้วก็ iOS นะครับ การขุดเนี่ยจะไม่เหมือนกันเนาะระบบจะแตกต่างกันนะครับ Android เนี่ยเราจะต้องกดขุดทุก 2 หรือ 3 ชั่วโมงนะครับ ต่อ 1 ครั้งนะครับผม วิธีการกดขุดของ Android นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้เลยกดเข้าไป จากนั้นนะครับก็ให้เราเลื่อนนะครับจิ๊กซอว์นะครับ มาต่อรูปภาพแบบนี้เลย แล้วก็กด done นะครับไม่ต้องกดเนาะ อันนี้เราก็คือขุดเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังขุดเนี่ยมันวิ่งแล้วเห็นไหมนะครับ รอเวลาอีก 2 ชั่วโมงนะครับ เมื่อหมดเวลา 2 ชั่วโมงนะครับ เราก็กลับมากดต่อได้เนาะสำหรับ Android นะครับ ถ้าเป็นของ iOS หรือว่า iPhone นะครับ การขุดนะครับมันจะไม่เหมือนของ Android นะครับ ของiPhone นะครับ มันจะเป็นขีดให้เราขุดนะ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับโอเคนะครับผมสำหรับของ iOS หรือว่า iPhone นะครับ มันจะเป็นกำลังขุดแบบนี้นะครับ ผมวิธีการขุดนะครับ ให้เราเนี่ยทำการเลื่อนขีดตรงนี้นะครับ ผมให้มาถึง max เลยนะครับ หรือว่าเลื่อนให้สุดเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ปล่อยให้มันขุดเลยนะครับ ผมสำหรับ iPhone นะ ไม่ต้องกดขุดทุก 2 ชั่วโมงนะครับ แต่กำลังขุดของ iPhone นะครับจะน้อยกว่าของ Android นะครับผมซึ่งมันจะไม่เท่ากันนะครับ เมื่อเราเปิดขุดเสร็จปุ๊บเราก็สามารถย่อแอป แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นได้เลยนะครับผมในส่วนของ iPhone และก็ Android นะครับผมเดี๋ยวเรากลับไปดูในส่วนของ Android กันต่อเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของ Android อันดับต่อไปเนี่ยสำหรับใครที่ดาวน์โหลดแอป CryptoTab Lite ครั้งแรกนะครับอย่างเช่นคนนี้เนี่ยเขาส่งมาให้ผมดูเนาะเขาดาวน์โหลดมาครั้งแรกเนี่ยแล้วเขากดขุดเนี่ยพอกดขุดปุ๊บมันก็ขึ้นแบบนี้นะครับนี่ขึ้นแบบนี้ ก็ให้เราเนี่ยทำการกด Google Play นะครับแล้วก็ไปติดตั้งในส่วนของแอป VPN นะครับของ CT VPN ของแอป CryptoTab นะครับผมก็ติดตั้งให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วถึงจะกดขุดได้นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ในส่วนของการขุดของ Android เนี่ยถ้าเรากดขุดแบบนี้แล้วนะครับ2ชั่วโมงเนาะก็ให้เรารอนะครับ วิธีการต่อไปนะครับ เราจะเปิดไว้ก็ได้ หรือว่าเราจะย่อหน้าต่างไว้แบบนี้ก็ได้เนาะแล้วเราก็ไปดู YouTube เล่น Facebook หรือว่าเล่นเกมก็ได้นะครับผมไม่ต้องเปิดไว้ก็ได้นะครับผม ประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะครับเราไปดูในส่วนของการถอนเงินนะครับสำหรับการถอนเงินเนี่ยเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับผมสำหรับการถอนเงินในมือถือนะครับ ก็ให้เรากดตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปนะ เมื่อเรากดมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับผมมันจะเขียนคำว่า Bitcoin Address นะครับ ก็คือลิงก์กระเป๋าที่เราจะใช้ในการรับเงิน ลิงก์กระเป๋าเนี่ยเอาจากตรงไหนนะครับสำหรับลิงก์กระเป๋าเนาะเราก็มาดูที่กระเป๋า Bitcoin ของเรานะครับว่า เรามีกระเป๋า Bitcoin อันไหนที่สามารถรับ Bitcoin ได้นะครับ ก็ให้เราเข้าไปในกระเป๋าแล้วก็ไปเอาลิงก์กระเป๋าของ Bitcoin นะครับ ตรงสกุลเงินของ BTC หรือว่า Bitcoin มาใส่เพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะครับ ก็ไปสมัครกระเป๋าให้เรียบร้อยด้วยนะครับผมเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้เนาะเพราะว่าไม่สามารถใช้ธนาคารไทยรับเงิน Bitcoin ได้โดยตรงนะครับผมเราก็ใส่ลิงก์กระเป๋าลงไปในช่องนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่ยอดเงินในช่องที่2นะครับ ขั้นต่ำในการถอนเงินก็คือ 1,000 ซาโตชินะครับ ก็คือ 0.00001 นะครับ คุณจะต้องนับเลข0ให้ดีๆนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่เข้าใจในเรื่องของการถอนนะครับ บางคนก็เอ้ยผมมียอดแล้วทำไมผมถอนไม่ได้นะครับ ก็นับจากทศนิยมลงมานะครับ หลังทศนิยมเนี่ยคุณจะต้องมีเลข0นำหน้า 4 ตัวนะครับ เลขตัวที่5เนี่ยจะต้องเป็นเลข1นะครับ ถึงจะทำการถอนเงินได้นะครับ ผมสำหรับขั้นต่ำเนาะ กรอกยอดลงไปในช่องนี้นะครับ แล้วเราก็กดแก้แคปชั่นตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็กดถอนเงินนะครับ การถอนเงินเนี่ยคุณจะต้องทำการยืนยันในส่วนของอีเมลด้วยนะครับ เข้าไป confirm การถอนเงินด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ยืนยันในอีเมล เงินก็จะยังไม่เข้ากระเป๋านะครับ ผมก็ไปยืนยันให้เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ยืนยันในอีเมลแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเงินจะไม่เข้ากระเป๋าของเรานะครับ เงินเข้ากระเป๋าของเราแน่นอนนะครับ ผมตามที่เราได้กรอกลิงก์กระเป๋าแล้วก็ยืนยันเงินเรียบร้อยนะครับ เงินเข้าแน่นอนนะครับผม ต่อมานะครับสำหรับของใครที่กดมาหน้านี้แล้วนะครับ อยากจะกลับไปที่หน้าแรกก็เหมือนเดิมเนาะกดไปที่รูปไอคอนนะครับ แล้วก็กดไปตรงนี้เลยนะครับ ผมแค่นี้นะครับ ต่อไปนะครับช่องทางที่เราจะได้รับเงินเร็วขึ้น หรือว่าได้บิตคอยเร็วขึ้นก็คือ การแนะนำเพื่อนนะครับ เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ เลื่อนลงมานะครับ จะเจอลิงก์ตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้เป็นลิงก์ URL ของเราที่จะเอาไว้ใช้ในการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนนั่นเอง เราก็สามารถนำไปโพสต์ตามช่องทางต่างๆ ได้ ไปแนะนำคนอื่นได้นะครับ ผมก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับบิตคอยเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนเนาะโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานของการขุดบิตคอยบนมือถือนะครับสำหรับใครที่ยังทำไม่ได้หรือว่า ยังไม่เคยทำเลยนะครับ ตรงไหนที่ยังไม่เข้าใจก็สามารถแคปรูปภาพหน้าจอตามแอปที่เราสงสัยนะครับ แล้วก็สอบถามเข้ามาได้ที่ Inbox Fanpage เลยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ